โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับว่า สวัสดีตอนมืดนะครับก็ใครนอนบ้างนะครับ ยังรอตอนนี้ หกโมงนะครับหนึ่งถ้าหนึ่งทุ่มใครนอนบ้างครับแล้วใครนอนตอนนี้บ้างครับเม้นมานะครับ โย่ อะไรซาซาซาอะไรเช เฮ้ยเดี๋ยวลิขสิทธิ์แดก ก็คลิปนี้ก็สวัสดีตอนมืดนะครับแค่มาสวัสดีทักทายตอนมืดนะครับมืดปะล่ะ ก็ไหนเราเราไม่เดินวิ่งอยู่ครับคุณสังเกตไหมว่าเห็นรถไหมครับ นั่นคือรถ ที่ทำงานนะครับก็ อันนี้ก็ แกก็อยู่ชั้นสองนะครับ ใครใคร อยากมาวิ่ง ถ้าใครอยากมาบ้านผมนะครับ ใครอยู่จังหวัดอะไรเม้นมาครับนี่อยู่จังหวัดเชียงแสนนะครับ ก็อยู่ที่ห้วยเกียงนะเชียงแสนนะถ้าใครอยู่ใกล้ๆบ้านพี่ก็เข้ามาได้นะ แล้วแต่เถอะ ว้าย อืมสวัสดีตอนมืด พรุ่งนี้ใครไปโรงเรียนบ้างบ้างครับเม้นมาเลย พรุ่งนี้พี่ก็ ไปนะครับ ไปเล่นกับเพื่อนไง จ้ามันอะไรแปลกๆ นี่พี่ก็ ขี้เกียจตัดต่อ นี่มือพี่ มืดไหมหรือว่าแดง โอ้ย ส่วนมากเวลามันอยู่ตรงเนี้ยนะ พี่ชอบพูดว่าแก่นะ สวัสดีครับวันนี้ผม ไม่ใช่ ไงแก่เนี้ยหรือไม่ก็สวัสดีน้องชาย ใครดูบ้างครับน้องชาย ใครดูคลิปนี้อย่าลืมเม้นมานะครับ อยากตายเว้ยเหี้ยเสียงมินเสียงตัวเองว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย ว้าว อย่าลืมไปติดตามช่องด้วยนะที่ผมบอก แซด เอ็ม เอ็น กับตันลูฟี่ บาย